สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันกับแต้วนะคะ Teaw Germany Channel เนาะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ค้างกันไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็เรื่องที่ว่า ถ้าเกิดฝรั่ง ส่งรูปแบบมีรถสปอร์ตมานะคะ รถแบบราคาแพง พวกรถ Porsche พวก BMW นะคะ พวกอะไร BMW อะไรพวกนี้เนาะ ก็เขารวยจริงไหมนะคะ พวกเปิดประทุนทั้งหลายนะคะเขารวยจริงไหมอันเนี้ยเรื่องเทมาอันเนี้ยเราจะมาคุยกันนะคะ สำหรับตัวเต้าเองนะคะ เต้าอยู่ที่นี่มา 18 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ ฝรั่งก็ประมาณรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะคะ ก็ทำงานเป็นแคชเชียร์เนาะ ก็เจอกับคนผู้คนมากหน้าหลายตาก็เยอะเนาะค่ะ ก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรู้เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับฝรั่งนะคะ เขียนมาถามแต้วได้เลยว่าอะไรยังไงนะคะ เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ เพื่อนๆแต้วยินดีตอบนะคะ แต่อาจจะตอบช้าไปหน่อยนะคะ <laughs> เพื่อนๆต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่าต้องทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ทำวิดีโอไปด้วยนะคะ แล้วก็โอเค วกกลับมาอีกทีหนึ่ง ก็ อย่างใน Facebook เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นโอ้โหมันส่งเขาส่งโปรไฟล์มาแบบว่ามีรถอยู่ข้างหลังเนาะ รถแบบยี่ห้อปอร์เช่ยี่ห้ออะไรดังๆทั้งนั้นเลยทั้งBMW เนาะเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคนนี้มันรวยจริงหรือเปล่าวะ ส่วนมากแล้ว Facebook ที่ส่งมาเต้าเห็นนะคะ ที่มาส่งขอเป็นเพื่อนนะส่วนมากแล้วมันจะหลอกนะคะ มันจะหลอกอาจจะ มีบ้างที่แบบว่าโอเค บางคนเจอคนจริงใจใน Facebook นะแต่ว่ามันก็เป็นส่วนน้อยอะเพื่อนๆนะ แล้วต้องไม่อยากให้เชื่อทางเฟซมากนักนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าไปติดต่อที่ลิงก์ไหน เว็บไหน เว็บ Tinder ก็โอเคนะ ถ้าจะอยากติดต่อกับฝรั่งอะแต่มันก็มีพวกหลอกอยู่ดีเพื่อนๆก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็โอเค วกเข้ากลับมาเรื่องนี้ดีกว่านะคะ ก็ มันจะมีบ้างที่แบบว่าฝรั่งที่เขารวยจริง แล้วเขามีรถจริงนะคะ มันจะมีพวกที่แบบว่ามีกิจการเป็นของตัวเองนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะอาจจะเป็นร้านอาหารเป็นของตัวเอง หรือว่าจะมี ร้านทำความสะอาดเป็นของตัวเองนะคะเป็นกิจการที่เป็นของตัวเองนะคะเพื่อนๆ อย่างจะมีคลินิกเป็นของตัวเอง อย่างเงี้ยก็เหมือนเมืองไทยละค่ะ เมืองไทยถ้าเกิดแบบว่าคนรวยมีคลินิกเป็นของตัวเองเลยอาจจะซื้อรถได้แพงหน่อยนะคะ ที่นี่ก็เหมือนกัน นะอาจจะซื้อได้ แต่จะแตกต่างจากเมืองไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่า บางคนนะคะ อย่างแฟนเต้าเนี่ยเขาทำงานประกันใช่ไหมล่ะเป็นหัวหน้าทำงานประกัน แล้วตอนนี้เขาจะได้เงินเดือนสูงกว่าคนทั่วไปอยู่นิดหนึ่งนะคะ อย่างระดับต้นๆของเยอรมันเลยเนี่ยก็คือเงินเดือนอยู่ที่ 2,000 ยูโรนะคะเพื่อนๆ 2,000 ยูโร ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรู้เกี่ยวกับ2,000 ยูโรมีค่าตีเงินไทยเท่าไหร่ก็เอาไปคูณเอาไปหาร 37 ดูนะคะเพื่อนๆ เพราะมันจะเป็นเงินบาทของประเทศไทยนั่นเองนะคะ แล้ว คือที่จะพูดถึงนี้ก็คือแบบว่าถ้าเกิดใครที่ทำงานในพวกประกันฝรั่งคนไหนที่ทำงานเกี่ยวกับประกันหรือว่าเป็นบริษัทของรถเองนะคะ ไม่ว่าจะทำงานในรถแบบว่า BMW หรือ Audi นะคะ Audi นะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่ๆ หรือว่าอาจจะเป็นร้านขายรถนะคะ พวกนี้จะได้สิทธิพิเศษค่ะเพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนๆ พวกนี้จะได้สิทธิพิเศษในการเช่ารถนะคะ เพื่อนๆ ในราคาที่ถูกกว่าคนทั่วไปที่จะเช่า นะคะ หรืออาจจะมีคน บางคนเหมือนกันที่เป็นคนรวยเนาะ แล้วก็เช่ารถมานะคะ คือพอใจก็ซื้อ ถ้าไม่พอใจก็ส่งคืนกลับ แต่อย่างนี้เขาจะเช่าในราคาที่แพงค่ะเพื่อนๆ แต่พวกที่ทำงานในระบบตรงนี้เขาจะเช่ารถในราคาที่ถูกได้ค่ะเพื่อนๆ เพื่ออะไรทำไมรถพวกนี้รถแพงๆพวกนี้ถึงปล่อยให้เขาเช่าในราคาที่ถูก ถูกแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆแฟนเต้าเนี่ยเช่ามาเดือนหนึ่งนะคะ100ยูโร100ยูโรตกประมาณ 4,000 บาทไทยค่ะต่อเดือนนะ ก็แค่เช่ารถก็คือ รถสปอร์ตเลยแหละนะคะรถสปอร์ตเขาสามารถเช่าได้2ปี แล้วก็พอปีที่2ปุ๊บก็คือเปลี่ยนรถใหม่ รถที่เขาเลือกมาแล้วแต่เขาจะเลือกว่าเขาอยากขับรถอะไรค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อัตราที่เช่าก็จะแพงตามตัว กับรถที่เขาเลือกมานะคะ เราไม่ได้รวยนะคะแฟนเต้ากับเต้าไม่ได้รวย คือเต้าก็ทำงานเขาก็ต้องทำงานนะคะ แต่ว่ารถที่เขาเช่ามานี่ก็คือเป็นการโฆษณาให้กับรถด้วย เพราะเหตุนี้แหละทำไมรถ เต็นท์พวกรถใหญ่ๆทำไมเขาถึงให้พวกพนักงานพวกนี้มาเช่าในราคาถูก นะคะ โอเคค่ะ ข้อสรุปนะคะ อาจจะเป็นคนรวยมีรวยจริงมีกิจการแล้วก็สามารถซื้อรถอันนี้ได้ หรือว่าเช่าซื้อก็ได้นะคะ แล้วอีกพวกหนึ่งก็คือพวกทำงานอย่างแฟนแต้วเนี่ย ทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับประกันเกี่ยวกับอะไรเงี้ยแล้วเขาจะให้พวกนี้เป็น โฆษณาหมายถึงเวลาเขาขับออกไปไหนเนี่ยเขาก็จะเห็นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยรถใหม่มานะแล้วให้พวกนี้ เขาขับก่อนนะคะแล้วก็เหมือนกับโฆษณาไปในตัวแหละนะ แล้วถ้าเกิดรถมือสองที่พวกนี้เขาเช่าแล้วอ่ะเขาก็ไปขายทอดตลาดอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆแล้ววิดีโอหน้านะคะเราจะมาพูดกันว่า รถที่พวกเขาเช่ามาแล้วเนี่ยมัน ต้องได้และเสียอะไรบ้างนะคะ อ่ะพูดวิดีโอนี้เลยดีกว่าจะได้จบๆนะก็ถ้าเกิดเขาขับเขาอะไรเนี่ยมันก็ คือ100ยูโรนี่ก็คือรวมประกันอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆแบบมันถูกมากจริงๆที่สามารถที่จะยื่นมือไปจับได้นะคะรวมประกันรวมค่าซ่อมค่าอะไรแล้วเนี่ยเขาอย่างเบรกเสียเนี่ยเขาก็ไม่ต้องซ่อมเองนะก็คือมันมีประกันไปด้วยเพราะว่าเขาทำงานประกัน นะคะเพื่อนๆ โอเคอย่างแต้วนี่ต้องซื้อเองค่ะเพื่อนๆนะ ถ้าแต้วไปทำงานอย่างเขาแต้วก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดอย่างนั้นแต้วก็ต้องซื้อเองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง มีเรื่องอะไรที่จะถามแต้วนะคะ ถามได้เลยเขียนถามได้เลยเนาะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ